จะได้ละ เอานำ
แต่ว่าบอกเมียบ่ได้
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็เดินทางมาบ้านเวียงทุกคน มาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสอนสาวสาทุกคนนะ พอดีเพิ่นก็ได้อันแต่งงานมื้อนี้ฮะ ว่าแล้วเป็นมื้องานแต่งของเพิ่นนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้เดินทางเข้าไปในพู้นแหละ ตอนนี้มาจอดรถปะไว้อยู่เฮือนบ่าวดอน เดี๋ยวเฮาเลาะเข้าไป ทีมงานเฮาก็น่าสิมาหลายคนแล้วแหละ โทรหาบ่าวดอนก็เพิ่นว่าอยู่หั่นแหละเดี๋ยวนี้ฮะ บ่ได้ไปทางใด เห็นถ่ายรูปมา เห็นครัวอันหมู ครัวเป็ดครัวไก่อยู่ โอ้ สบายดี
สบายดี มาแล้วก็พบเจ้าภาพโลด ไปเอาอันนี้ให้เขา
หากาแฟ ไหนเขาอีตาดอน อยู่ไหนพวก
เพิ่นละสั่งเพิ่นมาเอานี่
เคยก็พากันง่อยตะปดตะปอดอยู่พุ้น อยู่เทิงพุ้น นั่นได เธอมาเฮ็ดช่อง เธอมาสวนแท้
โย่ เต็มที่แล้วมื้อนี้นะ
อ๋อ ซาซา
ฮะ สวัสดี
มาแล้วแหละ แกะซองเบิ่งแหน่เด้อ เบิ่งดู
10,000 10,000
10,000 บ่แน่ เบิ่งจากท้องนี่ ตุนไว้ได้กะลีได้
เป็นผู้ครัวเด้มื้อนี้เด้
มื้อนี้ได้
เคยได้
เป็นเคยบ่
โอ้ ซ้ำสิกิน
โอ้ ซ้ำสิใส่แล้วซ้ำมื้อนี้
เออ
เคยเด้อ ซอย
อ้าว
ซอยซี้นบ่สองตอนซ้ำ
มบกระปากละ โอ้โห สบายดี
สบายดี สบายดี ตอน
มาแต่หึงแล้วบ่
โอ้ย มาแต่เช้า แต่ไก่บ่ได้ขัน
สมพ่อเบิ่งสังเกตเบิ่งท้องนี่ สูสีกันเลย
เอามาพร้อมกัน
อันไหน
เรามาก่อนนี่ได้
อันไหน
เราอยู่ใกล้เราหมดก่อน
มาลัดถ่าเพิ่น
ตอนเจ้าโทรไปหาข้อยนะ ข้อยได้ยินเจ้าว่า พาเอาไปอันก่อนเขาสิคั่วได้วะ แม่นบ่
แม่นแหละ
ท่านหัวหน้าหัวตอนมัน
ท่านหัวหน้าหัวตอน
ตอน เอา ทิปข่าวรุ่นได้อันนี้เพิ่งมันปินหัวขึ้นหัวลงโอ้แน่นอน <laughs> บ่
ทิปข่าวปินทางได้ก็ได้ทิปข่าวเลยนะ
ส่วนผสม อันนี้ได้โอ้คักเลย อะไรมาก็ได้ทำเลยเนาะ
โอ้ย ข่อยมาก่อนซื้อได้ข่อยบ่ได้กินได้ข่อยได้
อันนี้ได้บาดอกบ่มา
หาเจ้าอยู่
บาดอก
อ้าวอีหลีได้
เอา น่ะใส่ทีมงานไปใช่มั้ยล่ะ
งานวุ่นวายอยู่พุ่น สองของต้อนเลย
โอ้เจ้าบ่าวยินดีนำเด้อได้เมียใหม่เด้อ
โอ้นั่นเรียกครับ แล้วใช้ขบวนมาแดนนั่นน่ะ
ยังมีท่านมีเยอะเนาะ
โอ้มาก็เต็มโต๊ะเลยของกิน
มีอะไรเยอะแล้วมันอันข้าวแล้วอาจารย์มันต้องแพ็คกันเองมาแพ็คนึงค่ะ อาจารย์ต้องแพ็คนะ
บ่
เออ
ได้เมียใหม่นี่2-3มื้อนี่บ่ได้ไปใช้เลยเนาะ
อ้ายแต่เมื่อคืนนี้ได้
จับหนักจับเต็มแหละ
เมียนแล้วตั้งแต่คืนนี่
เอา
ยังมาโหดนะเจ้า
โอ้ยนั่นแหละ มันจะได้กำไร
ตื่นเต้นนะ
ของแท้ของแท้เอ้า
อ๋อมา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 
อ๋อตัวอย่าแซ่บ
บ่โหดบ่มาผู้ไทยฟังลาวโดนเลย
มา
สบายดีพ่อพี่น้องสบายดีสบายดีมาทุกคนเด้อ
ไม่เข้ากันมา
บ่ คือเห็นวนเวียนอยู่กับผู้สาวน่ะเพียงเลยกระโดดแท้
โอ้ ของมักได้นั่นได้
บ่ได้ไปทางใดเลย เห็นรับรอรับรออยู่
เล่งจะมองนั้นเด้ เรดาร์มันอยู่มองนั้นก็ไปแต่มองนั้นแหละ
บ่
ช่องเรานี่ผู้สาวหลาย
แม่น
คอยว่าจะไปเปลี่ยนเป็นทีมงานเราอยู่
อ๋อมาได้มาได้
ผู้สาวหลายกันมันนี่นะ
เห็นผู้สาวแล้วบ่ได้เด้ มันเย็นเบี้ยก่อนละว่า
มาเย็นๆเอา
หรือเมื่อก่อนบ่
มือหาซอยเวะกับเจ้าก่อนแม่นมื้อแลงจังมาใหม่
มื้อแรงมาใหม่เนาะ เอา
มีหลายงานเด้หาซอยบ่อนนั้นบ่อนนี้
แนมเบิ่งว่าไผสนองเห็นกายมาเฮ็ดปลอยอยู่โอ้บ่จักว่าสนิมนี่
มีงานพี่น้องมาเด้
งามคือเก่าเนาะ
พี่น้องแล้วก็งานมานี่ได้ไกลเหินค่อยนะ
อันนี้ได้ โอ้ว่าแล้วมีอยู่
เนี่ยใส่เสื้อคนงามนะเหมือนงามเลย
เอา แต่ว่ามื้อแรงนี่มาโจ๊ะได้เนาะ
โดย
อ๋อตัวแต่ละแอวอ่อนๆเนาะ
อ่อนมีอ่อนมีจัก
เอา
ซอสเอลออนพุ่นแล้วเฮา
ถ้าเบิ่งมื้อแรง เจ้าก็
งานนั้นนำ
ถ้าเบิ่งอยู่บ่
งานแต่บุญนำ
ถ่าอยู่
โอ
เอาผ้าห่มมานอนถ่าลงแรง
้ โอ้เพิ่นเจ๊เพิ่นแต่งคักแน่ได้โอ้
ไปแล้วบ่แค่ตะโลก็งามนะเอ้ยแค่ตะโลใหม่ๆนะ แค่ตะโล
ช้างผูกช้างพม่าได้
สร้างผมมาบ่ฮะ
สบายดีสบายดี
อันนี้สร้างนะ
บ่แม่นช้างนะ คนคือเดียวนี่แหละ
เอา
ว่าละช้างเลย
อันนี้บ่บ่อนฮับแขกแมลงนะ
เออครับอยู่นี่ละแค่นะ
ถ่ายรูป
นะ
บ่อนให้ฮู้
โดย
เบิ่งเข้าไปเบิ่งดูเอาเลยคันว่าท่านได้เห็นยังก็ยังงามเลยโอ้
คนบ่เหลือนี่
ว่าเพิ่นคนงามนี่เนาะ
คนบ่เหลือนี่
จกเงินเอามาให้หน่อยนะ
น้องนิ่ม มื้อแลงนี่เจ้าภาพเด้ ต้อนรับแขกแล้วมื้อแลงฟ้อนเป็นฟ้อนแล้ว
แอวอ่อนๆแล้วเนาะ
แดนเซอร์
แอวอ่อนๆแล้วมื้อแลง <laughs> อ้าว เสิร์ฟตลอด
เพื่อไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้เห็น
มื้อแลงนี่แต่งตัวงามเด้อมื้อแลงนี่เนาะโอ้ให้ว่าเอาได้มื้อแลงนี่นะสุดแยกเลยนี่
โอ้ยอยู่แล้วมื้อแลงเยอะ เอา
บ่ฮวด อ้ายเราบ่อยากเมื่อได้มื้อแลงรอ
อีกแล้วบ่
ไปเบิ่ง อยากเบิ่งผู้สาวเต้นก่อน <laughs> เรื่องผู้สาวแน่นอนเนี่ยก็มันนี่แหละ
กลับไปกลับมาก็นุ่มมือเลย ว้าเชื่อนั้นมาพัด เอาน้ำไหม้นะโอ้ย
เฮ้ยบ่ดอกจานนะ
โอ้ เขาทักอย่างงามเลยนะ ใส่จานธรรมชาติเลย
ปืนไปไหม ไปไหม
พอแล้วบ่นะ
ตัดไปพอเลย
ตัดเลย พอแล้วบ่ ตัดไหม
เอารถตัดเอารถ
จะได้มันโค้งได้ตัดเอาสิ
แล้วพอชีไม่ได้เชื่อบ่ฟังนี่นะ
เบิ่งไหน มาติดป้ายเจ้าบ่าวนะบ่แม่นปิ่นหัวขึ้นหัวลงได้ เฮ็ดจบดีได้
เอ็ดอ่านยะแน่
เออ
กระทาว่าผู้ใดเฮ็ดนี่บ่แม่นคอยรถ มาเอามา เอาผ้านั่นน่ะมีเชื่อ
ใบหยังนี่ฮะ
ฮะ
เชื่อแล้ว
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
ใบเตย
ใบเตย
แม่น
โอ้พับเป็นดอกกุหลาบเนาะ
ประดับประดาดิมันงาม
ซื้อนั่นซื้อแล้วซื้อนั่น
กำลังไปอยู่มาซื้อกำลังก็ได้
กันได้ซื้อแล้วก็กะว่าไม่ได้แล้วก็เอาเจ๊ข่าวมาโลดติดผมหมดนี่
แบบนี้ก็ได้
นี่ นะเขาเอาแต่ข้างๆ เฮ็ดลาก็ได้
ผมไง ลอยที่เราเห็นอยู่รักกับว่ารัก
เฮ้ยยังงั้นเขานะเพราะว่ากลัวออกมันลำบาก
สบายดีโอ้หากันมาบ่
โอ้ยค่อยมาแต่เช้านี่ค่ะก็ออกมาแต่ในอันแพ็คกระปุ้น
โอ้ไปเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเนาะ
แม่น มาไก่นี่เนาะเจ้านะ
นั่นแหละ มากินซีนโดยเฉพาะ
อยู่ห้องมื้อแรงบ่
อยู่วันแรก
หมดแล้วจ้ะ เปล่าว่าปรุง
วันลำวงแล้วมื้อแรงเนาะ
บ่นั่นแหละ
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวถาม ถ้าเบิ่งสะแปงวันลำวงมื้อแรง
ຄູ່ນຳຂ້ອຍກໍໄດ້ ມື້ແລງຕົວເຈົ້າກະ.
ຮະ?
ເມຍເພິ່ນມາບໍ່ກ້າເວົ້າວ່າເພິ່ນ
ເວົ້າບໍ່ດັງບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ດັງບໍ່ໄດ້ ຫາລະກິນລະ. ເອົາໄກ່ ຈະໄດ້ລະ ເອົາແລ້ວມາຕິດ ແລ້ວກໍສາວໆ ເອົາເຮັດເຍອະໆລົງມາ ແລ້ວເອົາສີແດງໄວ້ທາງກາງ.
ເພິ່ນຕົບແຕ່ງເນາະ.
ຍັງແຫຼະ.
ສອງບໍ່?
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມາຕູນ ມາຕູນ ແລ້ວກໍຊ່ອຍງານດອງນຳ.
ມັນກໍມີແຕ່
ອໍ ໂທ້
ຍັງໂຕະໃດບັດນີ້?
ເອົາລະ.
ວ້າ ໃຫຍ່ປານນີ້ຍັງບໍ່ປະນົມຢູ່ຕິ? ຍັງຈະກິນນົມນອນຢູ່.
ຢາກພອນໂລດບໍ່? ຄືໃຈຮ້ອນແທ້. ອໍ ໂທ້ ໄດ້ເມຍໃໝ່ແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ຍ ຫ້າວຫັນຂະໜາດໂລດ.
ອັນເດີ
ມື້ແລກ ມື້ແລກຈັດເຕັມ ມື້ແລກອະເນາະ.
ເດັດໂລດມື້ແລກ. ເອົາ
ຫຼາຍ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີບໍ່ເລີຍ.
ຢຸດແນ່ປາກນະ ພຽງວ່າກິນຕັ້ງແຕ່
ໂອ້ ເຂົາຊວນມາກິນ ເຂົາຊວນມາກິນໄດ້ເລີຍ.
ທຳຢ່າງດຽວ.
ເອີ ຕ້ອງຊວນກັນ ເຂົາກິນເຫຼົ້າແລ້ວ ໝໍລະ ໝໍນັ້ນກິນກ່ອນ.
ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວ. ເມົາແລ້ວ
ມານີ້ ມາແລ້ວ ມາແຕ່ຄືນນີ້ ຄືນນີ້ຄັບ ໂອ້ ຈົນຮອດຕີ 1 ຄືນນີ້ກະ.
ໂອ້ ແນ່ນອນ ແນ່ນອນນະ.
ຄັບ ມາຕາມຫຼັງ ມາຕາມຫຼັງ.
ຮັບມາແລ້ວໄດ້
ເຈົ້າເອົາ
ບໍ່ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວໂຕນີ້.
ບໍ່ໄດ້ກໍຕ້ອງໄດ້ນະ ມາກິນແລ້ວ.
ນີ້ໂອ້ ໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ນະ ຄືຊິຈຶກໆຢູ່ເນາະ ໃນໃຈນະເນາະ ຢາກຜ່ອນລຳວົງຢູ່ເນາະ. ເດີ ເອົາ ໂອ້
ເອົາຫຼາຍບໍ່ ເອົາຫຼາຍບໍ່ ເອົາຫຼາຍຫຼືເອົາໜ້ອຍ?
ບໍ່ ເອົາໜ້ອຍດຽວ ເອົາໜ້ອຍດຽວ
ດຽວເນາະ.
ເອີ
ໄກ່ ຕອບນະກະໃສ່
ຕອບ ຕອບນັ້ນເທົ່າໃດກໍ
ໃບຄວາຍໃບໜຶ່ງ
ໃສ່ໃບຄວາຍບໍ່?
ໃບຄວາຍໃບໜຶ່ງ ມັນຈັ່ງໂຕໃຫຍ່ເດ້.
ເອົາ
ຊ່ວງນີ້ເຫັນວ່າມານກໍເລີຍເຮີຫຼາຍ.
ອັນນີ້ເອົາໄດ້ ເອົາ
ແພງໄດ້ກໍແພງໄດ້ຫະ ແລ້ວມາໄກໄດ້ກໍແພງ.
ไปควายรถจากตัวใหญ่
ไปควาย
เอาใส่แว่น
ตัวใหญ่ได้ไปควายได้
บ่เพิ่มคนเดียวเด้อกระเป๋าหา
โอ้กูแท้
เฮงลอยๆเล็ก
โอ้ยเก่งเลย
เดี๋ยวปัดมาเลย
หน้าเพิ่นเห็นเอาลายได้จับเนี่ยเพิ่งแน่บ่ใกล้จับอยู่
บ่
ใช่
ไปควายไปควาย
โอ้ย
เอาไปเลิกลายกระดอดลาวไปเย็นน้อยเดียว
บ่เต็มบ่
เออเย็นไหนบ่เต็มอีก
ซ้ำปริมาณเลยเนาะ
เนี่ย
เอาพอนี้ฮอบนี้เป็นฮอบมอบของขวัญมาจัดเนาะ ฮอบมอบเบียร์
เป็นแก้วไม่
ทางลุงกาเกียม
โอ้ตำแก้วเมียกินตา
เอาที่ว่าฮอบมอบเบียร์
ลังหนึ่งว่า
มีทั้ง
สัญญากับน้องเดือน 12 ใจแล้วไอ้เพียงแปรไป หาว่าใจน้องเป็นคนละหน่วย บ่มีข่าว สาวกว่าเสใจพังเพ สักคนไหนยังเขาบอกว่า ฮักกับน้อง สัญญาได้บ่ ที่บ่ทิ้งน้อง ผัวเก่า แม่หังลูกสี่ลูกห้าลูกหกอายบอกว่าเอา ถ้า เป็นจริงคือว่า
สาวกันนะเนาะ
เขา วิวาห์กับอาย ก็ห้องมหาเสน่ห์มันบ่เจียนคือตะฟันเส บ่เพดัง อันแท้ดอกอาย ซึ่งน้ำใจเจ้ากับใครสิเว้าแม่ฮักลูกหลาย แต่อายบอกว่าได้
แต่ว่าบอกนี้บ่ได้ ก็ต้องจำใจ
ฟ้อนกับเมียบ่ถือกับใจปานใดเด้อเนาะ
บ่ได้ ดีดดองๆ อยู่เด้อนี่กะ
แม่นบ่
เอ้า ข้าเพิ่นฟ้อนรำวง เอาเพิ่นจะจอกก่อนบัดนี้นี่
เอาบัดนี้เนาะ ถือว่าจัดเป็นรำวงสามัคคีเนาะ พร้อมมีโต๊ะของท่านนางเพ็งเนาะ หรือว่ารำวง
ไม่ใช่ผัวน่ะ
เพิ่นขอมา
โอ้ย มื้อนี้นะ โอ้ เว้นแต่เอิ้นมื้อนี้นั่น
มื้อนี้หั่นใด
เออ
ให้เพิ่นเผาห่าน
มีได้เอามานำแล้วงานแนวนี้ โอ้
บ่ได้แล้วเนาะ ต้องโสดไว้ก่อน
โสดไว้ก่อน
เอา
ผู้บ่าวน้อยไว้ก่อนมื้อนี้
โอ้ ปาดโธ่ ได้มักเลยนะมื้อนี้เนาะ
เฒ่าผมสองสีคือเจ้าก็มีเอา
ว่าบ่ได้บ่ส่ำนี่ฮะ
มีได้ มีไฟ มีไฟ
โอ้โห
เด้ผู้คนมักอะ
เอาแต่ว่าระวงสามัคคีต่อไปเนาะ แต่ว่าทาง
ปาดโธ่ ให้เจ้าสังเกตเบิ่งเอวลาว หมุนโลด หมุนนุยปุ้ย
หมุน หมุน
สาวขัน
ปาดโธ่
สาวยาว
ข้อยสะออนแต่เอวลาวเลย
สาวสั้น
ปาดโธ่
สาวหา
จักสิหาใส่ได้ นำบ้านนี่คือสิเบอร์ 1 เลย
กล้าเบอร์ 1 อันนี้ฮอดเบอร์นั้นฮอดเบอร์ 11 เบอร์ยักษ์
บ่ลูกพี่ เดี๋ยวจะหน่อยไปจัดให้เด็กมันดูหน่อยเด้อ
สบายดี สบายดี
เด็กมันน่ะไม่ได้ดู บ่ใกล้ดู
นั่นแหละ โอ้ย เอวอ่อนปะนะ ไอ้หนุ่มเอวผิวเลยเนี่ย
ไทยแน่ ลาวแน่ ไทยสูงแน่ ภาษา ภาษา
เจ้ามักนั่นได้
เว้าเนี่ย
เอาหมดแล้วบ่
เอา เอา เอา
ผู้สาวออกแล้วไป เขาจัดเฮอแล้ว เพ่งแดน
เอาไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวจะหน่อย อันออกไปนะ มีแต่พวกเต้นบ่เป็น แต่ว่าเดี๋ยวข้อยสิให้นี่
บ่
บ่
ของแท้
งามหลายเนาะ มีแต่เมเขาเนาะ
นั่น ปาดโธ่
เอา โอลาบ่ โอลากับท่านหวันเนาะ แล้วก็ท่านเชิด แม่นบ่ เอาไปเถอะเนาะ
ไม่ได้ผ่านไกล
ตั้งอยู่เป็นเนาะ อัน
ฮะ
โต๊ะได้มีผู้สาวแล้วเป็ดใส่รถ
คน
วันท่านเชิด
ได้จังเป็นคนแนวนี้
คนรอแน่นั้นไง มันเลยมีผู้สาวแล้วแม่นไปหาแล้วได้
แม่นเบ็ดไปใส่รถ
คันบ่ได้ผู้สาวหลายนี่ไปแล้วได้
โอ้ ใจ
เอาไปเถอะเนาะ
ใจมันมัก
ใจถึงเลย
<laughs> ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ເອົາ ດຽວຂ້ອຍຊິຫາປັນໃຫ້ເຈົ້າເຖາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ມາ ຊ່ວງນີ້
ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ເມຍມາ
ຢ້ານເມຍຮ້າຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ລຸຍຕໍ່ ລຸຍຕໍ່
ໄປ ໄປຖ່າຍກ່ອນ.
ຍັງ ຍັງ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ໂອ້ຍ ຈັກມັນງ່ອຍໆຢູ່.
ຮະ?
ເຕັ້ນເອວບໍ່ຜິວ ເມຍຈົນໄປເຕັ້ນນຳຜູ້ອື່ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນ ເຕັ້ນບໍ່ເປັນ.
<laughs>
ໂອ້ ຄືເວົ້າໃກ້ແລ້ວເຕັ້ນແທນ.
ນັ້ນນະບໍ່? ເອົາ
ເລີຍເຕັມແມັກບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ມາແຕ່ເວັນນີ້ບໍ່?
ມາແຕ່ເວັນນີ້.
ອັນນີ້ນະ ໂຍຕະຫຼອດເນາະ ເສັ້ນຄ້າງອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າແລ້ວ
<laughs>
ຈັດໜັກໄດ້ໄປ.
ຈ້າ ຂໍອະນຸຍາດໄປຄຳເດີ ສອງຮອບຊ້ອນເພິ່ນວ່າ. <laughs> ເອົາ ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ຊຸດເຂີນເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ຍາວເຕັງນີ້ເຮົາ ເສື້ອ.